สวัสดีครับพี่บรรพตครับ
สวัสดีครับ
ธุรกิจของพี่บรรพตคืออะไรครับ
ความหวานจากตาลโตนดครับ คือการแปรรูปจากน้ำตาลโตนดสดๆมาเป็นน้ำหวานปึกก้อนผงแทนพวกน้ำตาลทราย
อ่าฮะ ขอให้โชคดีครับพี่บรรพตครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมบรรพตยิ้มวันนะครับ เป็นบริษัทตาลบุรีฟู้ด เป็นโรงงานแปรรูปตาลโตนดจากจังหวัดสงขลา วันนี้จะมานำเสนอ เอ่อความหวานจากตาลโตนดนะครับ ลักษณะของตาลโตนดเนี่ยจะมีกลิ่นและรสชาติแตกต่างจากความหวานทั่วไปนะครับ เราใช้ประกอบทำอาหารข้าวหวานขนมแม้กระทั่งเครื่องดื่ม ครับ ดัชนีค่าตัวน้ำตาลโตนดเนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำผมเริ่มต้นธุรกิจนี้ด้วยการซื้อสินค้าจากชาวบ้านตอนเริ่มต้นก็เป็นโอท็อปตามโอท็อปแล้วก็พัฒนามาจนได้สินค้าที่เป็น น้ำตาลโตนดผงแล้วก็กาแฟและเริ่มมีช่องทางขายตามร้านสุขภาพแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็กลางปีที่แล้วเนี่ย ได้สร้างโรงงานแล้วเสร็จที่อำเภอสิงห์พระซึ่งเป็นแหล่งต้นตาลประมาณสี่ล้านต้นนะครับแล้วก็พัฒนา มาเป็นพวกน้ำหวานตาลโตนดแล้วก็ปึกก้อนนะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีช่องทางทางด้านของ ร้านอาหารโรงแรมหรืออะไรบ้างแต่นิดหน่อยยังไม่มากนะครับปีที่แล้วแล้วก็ ผมตีมูลค่าของ บริษัทเนี่ย แบ่งออกมาเป็นสามส่วน ก็คือส่วนที่เป็นอาคารเครื่องจักรประมาณ สามสิบล้านแล้วก็ส่วนที่การก่อสร้างนะครับที่สทิงพระ ยี่สิบล้านแล้วก็ส่วนที่ดำเนินงานทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสิบล้านผมขอเสนอขอหุ้นที่เก้าล้านแลกกับเปอร์เซ็นต์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะนำเงินไปขยายช่องทางทางด้านของเอ่อเอ่อสร้างมาตรฐานเพื่อจะให้สินค้าออกมามีคุณภาพและก็ support รองรับส่งตามร้านสุขภาพ บี ทู บี นะครับแล้วก็ทำตลาดส่วนที่เป็น product ตัวใหม่ก็คือเป็น เครื่องดื่มหวังว่า Shark ได้รับคำแนะนำจาก Shark ทุกท่านครับขอบคุณครับ
คือหลักๆจะเอาเงินไปพัฒนา ขยายโรงงานถูกไหมครับ
ไม่โรงงานนี้ได้แล้วครับคือไปสร้างมาตรฐาน ในการผลิตเหมือนกับ จี เอ็ม พี อา สาม เพราะตอนนี้เรายังไม่มี จี เอ็ม พี อา สาม เพิ่งเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราไปอุตสาหกรรมเขาก็ต้องขอ จี เอ็ม พี แล้วก็เหมือนทางต่างประเทศเขาก็ขอ จี เอ็ม พี อา สาม เป็นหลักในการที่จะส่งออกในการที่จะดีลกับอุตสาหกรรมนะครับตัวที่หนึ่งแล้วตัวที่สองก็คือเพื่อเพิ่มช่องทางพวกนี้แล้วก็ตัวที่สองคือทำตลาดของตัว เครื่องดื่มตัวนี้ครับ
ยอดขายเป็นไงฮะตอนนี้
ยอดขายยังไม่เยอะเพราะว่ายอดขายที่ได้นี่คือได้ตัวตัวแรกที่เป็นน้ำตาลโตนดผงก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งปีที่แล้วก็อยู่ประมาณสี่แสนห้าแสนยอดรวมทั้งหมดก็ประมาณห้าล้านกว่าบาท
บริษัทเนี่ยทุนจดทะเบียนเท่าไหร่คะ
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท
แล้วมีที่ดินทั้งหมดกี่ไร่ของโรงงาน
โรงงานสองไร่ครึ่งครับ
อยู่ในโรงงาน หมายความว่าคือเครื่องจักรกลทั้งหมด
ติด เต็มหมดเลยฮะทั้งโรง
เต็มหมดเลยพื้นที่
ใช้พื้นที่ผมก่อสร้างเป็น
แล้วใช้พื้นที่ทั้งหมดสองไร่ทั้งหมด
เต็มหมดเลยครับ
หนึ่งล้านบาท ที่ลงบริษัท หมายถึงรวมพวกโรงงานนี้ด้วยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยครับ
ทำไมเงินล้านเดียวสามารถสร้างโรงงานได้ขนาดนี้
ที่จริงผมทำเริ่มต้นที่บอกว่าเป็นโอท็อปวิสาหกิจเล็กๆไอโอท็อปนะครับเป็นเป็นเป็นเริ่มสตาร์ทเล็กๆแต่ว่าผมเนี่ยจริงๆแล้วตอนเริ่มตัวเนี้ยผมทำบ้านจัดสรรผมก็จดทะเบียนหนึ่งล้านเหมือนกันผมก็ลง
อืม
ผมว่าคำคำตอบคำตอบกับคำถาม
นี่เงินยืมกรรมการใช่ไหม
คำถามคือไม่ใช่จดทะเบียนหรอกเอาลงทุนไปแล้วเท่าไหร่
อืมถูกต้อง
ใช่ใช่ผมลงทุนไปแล้ว ลงทุนไปแล้วเนี่ยคือ ที่ผมดีดให้นี่เป็นหกสิบล้านใช่ไหมครับแต่ที่จริงแต่ที่จริงเนี่ยการตลาดหรือว่าที่ผม
หกสิบล้าน
ผมไปหาประสบการณ์ผมบอกตรงผมไม่มีความรู้เรื่องโรงงานเลย
การตลาดอย่าเพิ่งพูดเลยเพราะมันมองอะไรไม่เห็นเอาสิ่งที่จับต้องได้
เยอะ ครับ หกสิบล้านครับที่ลงไปแล้ว
หกสิบล้านที่จับต้องได้แล้ววันนี้คือคุณขายเท่าไหร่คะ
ครับ ก็
เก้าล้าน
หกสิบล้านนะ
ก็เก้าล้านสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือหกสิบล้าน
ไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ
เก้าล้านก็คือหก
เก้าล้านสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าล้านสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบล้าน
ครับ
เก้าล้านบาทสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือ สิบหกสิบล้านนะฮะ
จากหกสิบ
พอดี
ที่เป็นมูลค่าเต็มร้อย
ทำไมขายเท่าทุนน่ะ
ก็ผมยังไม่มีตลาดมันยังไม่มีอะไรที่จะพอ
ทุกเดือนเรากำไรหรือขาดทุนอยู่
ขาดทุนครับตอนนี้ยังไม่ได้
อืม
โอเค
กำไรเลยเพราะลงลงทุน
ขาดทุนสะสมอยู่เท่าไหร่คะ
เอ่อยังไม่ได้ที่ตัวเลขว่าขาดทุนเท่าไหร่
คือเงินมาก็ใส่ไปเงินขาดก็เอาเข้าไปยังไม่ได้ยังไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ครับ ยังไม่ได้ใช่ครับยังยัง
เพราะงบการเงินไม่เคยทำอะไรที่แบบว่ามัน เป็นมืออาชีพเลยสิ
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นมืออาชีพครับ
แล้วเวลาช้าเข้าไปซื้อจะรู้ได้ไงว่าอะไรที่มันถูกต้องไม่ถูกต้องโปร่งใสหรือเปล่า
โทษโทษนะครับขออนุญาตให้คำแนะนำนิดนึง
ครับ ได้ครับได้
นะฮะว่าการที่เราจะสร้างโรงงานสักโรงขึ้นมาเนี่ย หนึ่งมันต้องมีความต้องการของ ผู้บริโภคก่อนว่าเขาต้องการสินค้าตัวนี้จริงๆต้องมีทำ market research ทำ survey ต่างๆว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นที่ต้องการ แล้วเราสร้างไปโรงงานเนี้ยมันจะคุ้มไหมเราจะไปขายใครซึ่งซึ่งผมว่าอันนี้มัน
อืม
ตอนนี้ยังหาไม่ได้ว่าเอาไปขายใครจุดแข็งของคุณคืออะไรตอนนี้ก็ยังตอบไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของการลงทุนอาจจะอาจจะลืมไปได้เลยเพราะว่าไม่มี professional เข้ามาดูตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมผมขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
Packaging ดูสวย ดูแล้วเป็นมืออาชีพ แต่ว่าไม่น่ากิน บอกแล้ว
ครับ
ไม่ชัดเลยว่าตกลงลูกค้าเนี่ย ที่เป็นคนที่จะมาเสพติดตาลบุรีคุณคือใคร ต้องเสพติดโดยลิ้นนะเนี่ย ต้องกินตลอดเวลา ต้องใช่สำหรับเขา มองไม่เห็น แล้วโดยเฉพาะ financial structure คือโครงสร้างทางการเงิน ดูมั่วมากค่ะ มั่วไปหมดค่ะ ไม่ผ่านก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ
อย่างนี้ใครจะกล้าลงครับเนี่ย
ครับ
ผมผมเถียงนะ ผมว่า
ไม่เป็นไรครับ
ลงไม่ไม่ไม่ได้โง่หรือฉลาด ผมแค่คิดว่าความพร้อมตอนนี้ที่
ครับ
ที่คำอธิบายเนี่ยอาจจะยังอาจจะต้องใช้เวลาในการไปทำ paper ให้มันถูก ผมเชื่อว่าไม่ได้มีการเอาเงินนี้ไปคืนอันนี้ แต่แค่เวลาเราถามเนี่ยอยากให้รู้ว่าลงไปแล้วเนี่ยคุณตอบแทนอะไรได้บ้าง ผมคิดว่าขอให้นั้นชัวร์ๆแล้วมาใหม่สนใจ สนใจแต่ครั้งนี้ขอ bye ก่อน
ครับก็ผ่านนะครับก็ก็งงๆเรื่องตัวเลขครับคิดว่าต้องไปทำบัญชีมาให้รู้เรื่องก่อนครับผม
อย่างที่ Shark ทุกท่านพูดเนี่ย ตัวเลขมันเยอะ แล้วคุณยังตอบไม่ค่อยได้ว่าคุณจะเอาไปยังไง แล้วงบของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะผมแนะนำว่าคุณจริงๆ ถ้าหาแค่ผู้ช่วยบัญชีคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยคุณน่ะแล้วคุณแค่เตรียมข้อมูลตอบตรงนี้ให้ได้เนี่ย จริงๆก็น่าจะผ่านได้แล้ว เสียดายนิดเดียวนะครับ ผมก็ขอผ่านเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับ
สู้ๆนะครับ
แต่แพคเกจจิ้งน่าทำการตลาดนะ ถ้าพูดไปคือคนออกแบบใช้ได้ เพียงแต่ว่าต้องทำโครงสร้างการเงินใหม่หมดเลยค่ะ
ดูดีดูดีแต่แค่มัน ไม่รู้จะ detail ยังไง
จริงๆเขาทำ packaging ได้ขนาดเนี้ยเขาน่าจะ
ดูดี
marketing ได้นะ
ใช่
ใช่ใช่